ใช้แหมผมใช้คำไหนดียผมกลัวปิวจังเลยเขาไม่สามารถจะใช้อาวุธได้แต่สิ่งที่จะใช้ได้นั่นก็คือเรื่องการสอดแนมและที่มันน่ากังวลและผมเชื่อว่าฝ่ายความมั่นคงก็กังวลคือโดรนที่มันเข้ามาและครั้งนี้ถ้าเป็นของเขาท่านึกภาพออกใช่ไหมมันย่อมรู้แล้วว่าพิกัดชุมชนที่ไหน และกำลังเราอยู่ที่ไหนคำถามคือแล้วเราสกัดได้บ้างไหมคือตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นคำอธิบายจากทางเจ้าหน้าที่ก็คือหน่วยงานความมั่นคงว่าเราเรามีเขาคงไม่บอกว่าเรามีเครื่องอะไรยังไงแต่ประเด็นคือล่าสุดผมอยากให้ดูอันนี้เดี๋ยวรอติดตามในลุยชนข่าวด้วยนะเดี๋ยวไอ้สารวัตรกับน้องบีชมพูนุชจะเปิดหลักฐานผมให้ดูแค่นี้พออุ้ยบังผมหมดเลยเห็นไหมเนี่ยครับนะอ่ะย่อนะ ย่อนิดนึงอ่ะให้ดูแค่นี้คุณผู้ชมเห็นไหมท่านอาจจะไม่ค่อยเห็นเรามั้งมีการไปเจอคนบังคับผมเอาลงก่อนมีการไปเจอคนบังคับและอยู่ในประเทศเราผมเล่าเท่านี้พอแปบ๊บหนึ่งอ่ะเอาออกแล้วใช่ไหมเออและอันนี้แปบ๊บนะนี่คือล่าสุด อแป๊บหนึ่งครับหนึ่งผมให้ดูเดี๋ยวติดตามทั้งหมดในช่วงออนแอร์สดนะฮะกับน้องไอซ์สารวัตรกับน้องบีชมพูนุชนี่คือสิ่งที่ชาวบ้านจัดก,การสอยมาสอยมาแล้วเราเองเนี่ยณนะวันนี้เรายังไม่รู้ว่าคนบังคับเนี่ยอยู่ที่ไหนจนถึงกระทั่งแต่ละจังหวัดตอนนี้ชรบรหมู่บ้านชาวบ้าน ท่านอาจจะได้ทราบบ้างว่ากลางคืนไม่ต้องนอนแล้วนะฮะกลางคืนตั้งทีมเพื่อที่จะเนี่ยหาไอ้พวกเนี้ยว่ามันเข้ามาในชุมชนช่วงกี่โมงปกติผมปิดแล้วใช่ไหมออปกติจะช่วงราวเนี้ยทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสมีมส่ทุ่มแล้วจะมาอีกรอบหนึ่งก็คือตอนคนหลับตีสี่ตีสามตีสี่จะเป็นช่วงที่มาค่อนข้างเยอะคือวันนี้ถ้าท่านได้ทราบก็คือเรื่องเกี่ยวกับเอ,อ่อแอนตี้โดน หรือตัวสอยให้มันร่วงคือแน่นอนผมก็ไม่รู้ว่าของเรามีเท่าไหร่อะไรยังไงถึงรู้ก็ไม่สามารถนําเสนอได้แต่ประเด็นคือตอนนี้ชาวบ้านต้องเป็นกําลังหลักในการติดตามมันน่าสนใจก็คือว่าผู้รู้เนี่ยที่เคยให้สัมภาษณ์คือแน่นอนเมื่อตอนนี้เขาใช้อาวุธไม่ได้เพราะมันจะละเมิดข้อตกลงสิ่งหนึ่งที่เขาจะใช้ก็คือการดูพิกัดก่อนหน้านี้หลายท่านบอกเอ้ยจริงมันเปิดแผนที่มันก็ดูได้ทางอากาศแต่มันจะไม่ชัด เากับการเอาโดรนเข้ามาสิ่งหนึ่งวันนี้ที่เราเห็นเลยก็คือหลายพื้นที่จะใช้วิธีการพยายามตามหาว่าคนบังทับโดรนอยู่ในพื้นที่หรืออยู่ในประเทศเราหรือเปล่าและมีบางเรื่องเดี๋ยววันนี้รอติดตามอ่ะมวยยังไม่จบรอติดตามคือชาวบ้านดันไปเจอพวกคนแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่บางจังหวัดไปเจอว่ามีการเหมารถเข้ามาและ ดูเหมือนคนไทยเป็นคนขับให้ด้วยไอ้เรื่องนี้แหละมันก็เลยเป็นเรื่องที่ทำหรับผมนะคนทำขา่าวผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีมันมีคนไทยเราซึ่งใช้คำว่าไงดีแม่งก็ยังคือในละคุณหรือมันไม่รู้จริงๆหรอว่าภาวะนี้คือภาวะไม่ปกติล่าสุดที่ดูรถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวรอฟังคำตอบในรายการแล้วกันเนี่ยนะฮะอ่วนี่มันเต็มจอเลยเว้ย ไปเจอคนเดี๋ยวก็กำลังสอบแล้วก็ขยายผลว่าไอ้คนที่มันไปจอดแล้วบังคับเนี่ยเป็นใครหรือบางจุดเอาเท่าที่ให้ดูได้อะเนาะเนี่ยอย่างนี้อันนี้บางชิ้นเน่ผมย่อมไม่เป็นซะด้วยสิน่มีอะไรเอ่ยอ่าครับ เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดติดตามกับน้องไอซ์กับน้องบีชมพูนุชนะในรายการนี่ระหว่างนี้ผมกําลังนั่งดูเห็นช่องแดมวยก็ยังถ่ายทอดอยู่เนี่ยนะก็เลยมาคุยแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเข้ารายการคงได,ได้ได้ได้ไปฟังรายละเอียดทั้งหมดกับอีกอันหนึ่งวันนี้อยากคุยมากคือท่านรู้สึกลำคานพวกหมอดูไหมคือวันนี้รู้สึกมีมีเรื่องหมอดูที่คนพูดถึงกันเยอะแล้วนะไม่ต้องไปเอ่ยชื่อแต่ผมเชื่อว่าคนดูรู้ คือมีฝ่ายกฎหมายเห็นบอกว่ากำลังไปพิจารณาเรื่องพวกหมอดูที่เที่ยวออกมาทำนายทายทักว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีอย่างนั้นเดี๋ยวจะมีอย่างนี้มันจะเข้าข่ายให้ถูกจับได้ไหมเรื่องเกี่ยวกับการทำให้ตื่นตระหนกตกใจเดี๋ยวรอติดตามนะฮะแล้วเรารอลุ้นว่าเอ๊ะมันจะมีหมอดูคนไหนคนไหนถูกหมายเรียกไหมคือผมรู้สึกว่าในสถานการณ์แบบนี้ไม่รู้ว่านี้ส่วนตัวนะบางครั้ง เราฟังทหารเราฟังกองทัพชี้แจงอะเราฟังรัฐอธิบายกําลังอธิบายเพื่อให้สังคมไม่แตกตื่นไม่ตื่นตระหนกแต่ก็แปลกมันก็จะมีหมอดูบางจําพวกซึ่งจะใช้คําว่าหาแสงหรืออะไรก็สุดแล้วแต่ออกมาทํานายไทยทักและอย่าลืมนะคําพูดของคนพวกนี้คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวคนก็จะกลับมาดา่าบอกแล้วสื่อให้ให้ความสําคัญทําไมเออก็นั่นน่ะดิคือมุมหนึ่ง ถ้าถามผมแล้วย้อนกลับไปดูผมไม่เคยเอาคำทํานายหมอดูมาออกยกเว้นจับพี่รุษหมอดูผมเนี่ยจะออกเพื่อให้สังคมเนี่ยรู้สึกตาสว่างคือบางคนเนี่ยท่านเห็นใช่ไหมมันอ้างอะไรไม่ต้องไปเอ่ยเชื่ออ,อ้างนู่นอ้างนี่แล้วล่าสุดที่มาอ้างเนี่ยท่าลองนึกนะว่าคำพูดของพวกเขาเนี่ยมันมีความรับผิดชอบกับประเทศไหมในยามวิกฤตแบบนี้ แล้วพ่อแม่พี่น้องทหารที่เขากำลังติดตามข่าวแล้วมาเจอหมอดูพันเนี้ที่มันออกมาทำนายไทยทักเนี่ยแล้วมันไม่รับผิดชอบหายเขวอะไรเลยเนี่ยถึงเวลาหรือ,อยังที่ฝ่ายกฎหมายบ้านเมืองจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งวันนี้สั่งทีมข่าวเลยนะบอกว่าไปดูมันต้องมีวิธีการที่จะต้องดำเนินการอะไรกับคนที่ไม่รับผิดชอบกับสังคมแล้วปล่อยให้คนพวกนี้ มาทําให้ขวัญกําลังใจทหารเสียเราปล่อยให้คนประเภทนี้มาทําให้ครอบครัวพี่น้องทหารที่เขากําลังออกไปปฏิบัติงานเนี่ยเขาต้องสูญเสียกําลังใจแล้วเขาไม่รับผิดชอบอะไรเลยคาอ้างที่ไม่มีหลักอะไรเลยมารองรับท่านนึกออกใช่ไหมใครจะเชื่อก็เชื่อ,อน,นะผมไม่ได้ว่าอะไรนะแล้วท่านลองพิเคราะห์ลึกๆก็แล้วกันว่าทํานายทายทักออกมาวันนี้ผมเห็นหลายท่านพูดถึงนะอารีวัตกิ่นเกษรก็พูดถึง มีใครอะนักกฎหมายหลายหลายคนกำลังพูดถึงว่าถึงเวลาหรือยังต้องจัดการหมอดูที่ทำให้สังคมตื่นตระหนกขวัญกำลังใจพ่อแม่พี่น้องของทหารที่เขาเวลาเห็นพวกเนี้ยเห็นหมอดูพูดแบบเนี้ยแล้วมันไม่รับผิดชอบกับสังคมมันถึงเวลาหรือยังที่กฎหมายบ้านเมืองจะต้องจัดการเรากำลังร่วมแรงร่วมใจส่งกำลังใจให้ขวัญกำลังใจกับคนที่ทำงานแต่ก็มีบางคนพยายามจะออกมาทำลายขวัญกำลังใจ แน่นอนคนก็ต้องถามกับอ้าวแล้วสื่อไปแย่ไม่ถามทําไมอันเนี้ยสื่อผมว่าก็ต้องอธิบายก็ต้องอธิบายสื่ออาจจะไม่รู้ถ้าสื่ออาจจะบอกว่าก็เขาเป็นคนมีชื่อเสียงอ่ะผมก็เข้าใจนะอย่างวันนี้ถ้าดูช่วงผมจะเห็นเลยว่าผมไม่เอาคาทานายพวกนี้มาออกเนี่ยเพราะผมมองว่ามันไรประโยชน์ถามผมนะช่วงผมนะช่วงอื่นผมไม่รู้ ถ้าถามผมช่วงผมผมไม่เอามาออกและคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับสังคมแต่ถ้าจะต้องดำเนินคดีกับคนประเภทนี้ที่ทำให้สังคมตื่นตระหนกทหารครอบครัวเขาเสียขวัญกำลังใจผมต้องนำเสนอเพราะผมรู้สึกว่ามันมากเกินขอบเขตเกินไปแล้วนี่นักกฎหมายหลายคนนะวันนี้กำลังกำลังเตรียมจะไปยื่นเรื่องเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันไม่มีอคติกับเขาด้วยนะแต่ผมรู้สึกว่า เอ้ยมันมันเยอะเกินไปไหมอาถามท่านก็ได้อะหมื่นสี่พันกว่าคนที่กําลังนั่งดูอยู่เนี่ยท่านว่ามันเยอะเกินไปไหมอะลองดูบางคนบอกก็แค่คําพูดคําทํานายเราเข้าใจคนไม่เชื่ออย่างผมเนี่ยไม่เชื่อเลยผมไม่รู้สึกอะไรแต่คุณต้องเข้าใจว่าสังคมไทยผมไม่ได้ห่วงชาวบ้านที่แบบเขาฟังนะแต่ผมห่วงหัวอกพ่อแม่ทหารที่เวลาเขาได้ยินเขาได้ฟัง เขาจะรู้สึกยังไงลูกเขากําลังไปทําเพื่อประเทศแต่มันมีใครก็ไม่รู้ซึ่งมันก็พิสูจน์ไม่ได้ด้วยแล้วก็มีคนไปให้แสงมันตลอดพูดไปแต่ก็เยอะอีกเดี๋ยวรอด,ดูเห็นบอกว่าจะมีนักกฎหมายเตรียมจะไปเอาผิดเนี่ยนะฮะแล้วรู้สึกจะออกนักกฎหมายจะออกมากันเยอะเลยด้วยตอนนี้นี่เห็นไหมมีหลายคนแน่จริงอะ่ะ บอกบอกมาเลยที่มันตรงๆไม่ใช่อ้อมจักรกวาลคือท่านเห็นใช่ไหมอ้อมจักรกวาลหรือแม้แต่อาจารย์โหราศาสตร์บางท่านคุณผู้ชมสังเกตไหมท่านไม่ออกมาพูดนะเพราะท่านู้วนนี่คือภาวะที่บางเรื่องมันไม่ควรจะพูดเพราะมันทําให้พ่อแม่พี่น้องทหารเขารู้สึกตื่นตระหนกคือมุมหนึ่งก็ต้องยอมรับมันก็คงต้องหลายคนบอกก็ต้องโทษสื่อด้วยอะแต่ถ้าถามผมผมไม่ได้เอามาออกเลยนะคุณผู้ชมดูได้ ช่วงผมนะไม่เอามาออกเลยแล้วผมก็บอกกันนะะักขาว่าไม่ต้องเอามาออกด้วยเพราะผมรู้สึกว่ามันไร้สาระแล้วเดี๋ยววันนี้วันนี้เข้าใจว่าไอ้หงจะต้องออกออกว่านักกฎหมายเตรียมจะเอาผิดเดี๋ยวรอดูในรายการนะครับผมไม่แน่ใจมวยยังถ่ายทอดอยู่เดี๋ยวรายการออนแอร์ปุ๊บผมจะยุติการไล,ล์แล้วแล้วก็เดี๋ยวไปติดตามน้องๆเขานะครับแลวถ้าไม่สังเกตเหรออยู่ๆก็ขของ คือผมก็เข้าใจนะมันคือการทํามาหากินของคุณแต่การทํามาหากินของคุณมันไม่เหมือนกับอาจารย์โหราศาสตร์โหราศาสตร์มีศึกษามีดวงดาวเคลื่อนย้ายอะไรตามลัคนาอันนี้คืออะไรกระซิบกระซิบ <c oughs> มีบางคนบอกแม่นจริงเน่ยเขียนรางวัลที่หนึ่งมาเลยแล้วดูที่มันถูกหรือเปล่าขนาดแหมพูดพอละพอละพูดเยอะไปละหมื่นหกพันกว่าคน เดี๋ยวรอติดตามในรายการนะครับวันนี้น้องไอซ์กับน้องบีชมพูนุชกําลังรองเข้ารายการตอนนี้ช่องแกําลังถ่ายมวยคือผมอยากวันนี้จริงๆอยากเน้นนําเรื่องเรื่องโดรนแล้วก็เรื่องข้อมูลที่ช่อง8มีคือตอนนี้มันน่ากังวลใจจริงๆแล้วทิกตอกผมก็พูดอะไรเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวปิวอีกเรื่องเรื่องของการเข้ามาเก็บหาข้อมูล คือวันนี้ถ้าเราอ้างอิงในบุมของพลเอกรังสีท่านก็บอกว่าพังขมนเขามีการสั่งซื้อยุโทโธปกรณ์ของเขาส่วนฝ่ายเราก็มีการจัดซื้อแต่ของเราเองเนี่ยจะไม่เปิดเผยเพราะมันคือความลับความมั่นคงอธิปไตยของเราส่วนฝั่งเขาที่เราเห็นเนี่ยการสอดแนมคือแน่นอนคุณผู้ชมฮะมันมาจากไหนถ้ามันคือทหารก็ยืนยันว่าของเราจะขึ้นทําไมเพราะเรารู้พิกัดอยู่แล้วถูกไหมแต่มันมาตอนตีสี่ตีสามและที่น่ากังวลคือที่สักแก้ว คือค่อนข้างจะเยอะอุบลอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดเมื่อกี้ที่เปิดให้คุณผู้ชมดูอ่ะคือวันนี้มันจะต้องมีกระบวนการเรื่องของการสกัดมันไม่ใช่แค่สอยนะสอยล่วงนี่คืออย่างพื้นพื้นสิ่งที่ดีที่สุดที่ผู้รู้บอกคือนอกจากจับสัญญาณด้วยเครื่องวิทยุคือมันต้องหาต้นต่อเลยว่าคนบังคับอยู่ที่ไหนบางคนบอกให้มันลอยเข้ามาได้ไงชายแดนคุณผู้ชมฮะสามสิบสี่สิบกิโลเมตรเข้าได้นะฮะเข้าได้สี่สิบกิโลเมตรก็เข้าได้แล้วคนบังคับคืออยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านก็คือกัมพูชา บ้านกลวดใช่ไหมน,ะนี่เดี๋ยวเราฟังจากน้องๆนะผมมาไม่เีเราแค่วันนี้นั่งนั่งแล้วก็คิดถึงคนดูประมาณว่าไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันปกติจะไลฟ์เมื่อคืนนี้เปิดไลฟ์ตอนตีสามครึง่งแล้วรู้สึกไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอยู่ๆมันดับสัญญาณมันไม่ค่อยดีก็เลยไม่ได้ไลฟ์เดี๋ยวคืนนี้น้องๆเขาจะเปิดหลักฐานให้ดูนะในรายการของข่าวช่องแปกอ้อแล้วก็อีกอันหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับคุณหมอที่โรงพยาบาลสัพพสิทธิประสงค ก็กำลังร้อนแรงคงเห็นที่โพสในในแอปฟาผมกเล่ใช่ไหมผมเข้าไปโพสในแอปฟาของผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองเข้าไปอ่านแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดเต็มๆผ่านทางรายการขอบคุณนะครับอ๋อขอบคุณเนี่ยฮะมีอะไรอยากรู้ไหมครับเราคุยกันหน่อยรายการมากี่โมงเอะอันนี้ผมไม่แน่ใจมวยจบยังยังไม่จบมั้งมวยผมยังไม่จบเลยเดี๋ยวรอมวยเ็าจบก่อนเนี่ยฮะสวัสดีครับ อูบนเมื่อวานนี้ก็เห็นเหรอแต่มุมหนึ่งท่านก็ต้องยอมรับนะกลับมาเรื่องหมอดูอย่คือมันเป็นข่าวที่คนเนี่ยให้ความสนใจเยอะอัน,นต้องยอมรับนี่คือเรื่องจริงนะคุณผู้ชมลองไปดูดิเวลาลงเรื่องพวกเนี้ยแล้วยอดวิวยอดการดูอ่ะมันสูงมากแนะนี่คือเรื่องจริงคุณผู้ชมฮะหลายเพจที่ลงเรื่องพวกเนี้ยซึ่งผมก็ได้บอกเขาผิดนะส่วนที่ว่า คนที่พูดจะต้องรับผิดชอบยังไงไหมผมว่าวันนี้กฎหมายต้องถามพวกเขาแล้วเหมือนกันว่าคนที่พูดจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่พูดไหมแต่มันปฏิเสธในเรื่องพวกนี้คุณผู้ชมฮะเวลาลงทีนําเสนอทีคนดูเยอะคนไทยเนี่ยปากบอกไม่เชื่อไม่เชื่อแต่เข้าไปดูอันนี้เรื่องจริงเนี่ยบางคนบอกขนาดผมเองเนี่ยผมบอกไม่เชื่อผมยังต้องมานั่งพูดเรื่องเขาเลยทั้งคิดดูก็แล้วกันเพราะอะไรถ้าเป็นมุมผมเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มเยอะเกินไปเยอะแล้วมันทาให้สังคมปั่นป่วน ไม่รู้นะมุมผมไม่ได้เชื่อแต่ที่ต้องนําเสนอเพราะสังคมกําลังตื่นตระหนกสังคมกําลังปั่นป่วนสังคมกําลังไปเชื่อในสิ่งที่ทําให้ตื่นตระหนกตกใจและกฎหมายบ้านเราจริงๆมันมีช่องแต่ถามว่าใครจะทําผมว่าเร็วๆเนี้ยเดี๋ยวจะมีคนออกมาทําเดี๋ยวรอดูแล้ววันนี้ผมเห็นคนในหลายวงการเนี่ยนะเริ่มพูดถึงแล้วคือในภาวะแบบเนี้ คำพูดทุกคําแม้แต่กระทั่งผมเล่าข่าวหรือแม้แต่ไลฟ์กับคุณผู้ชมคุณผู้ชม,มสังเกตว่าบางเรื่องผมก็ไม่สามารถเล่าได้บางเรื่องเราก็ต้องเลี่ยงคําอย่างบางเรื่องรู้มาเยอะก็พูดไม่ได้อีกเพราะมาเป็นความมั่นคงมันมีผลกับประเทศของเราเรื่องไหนที่พูดได้ก็พูดแต่บางทีหมอดูบางคนนะผมบอกบางคนพูดโดยที่ไร้ความรับผิดชอบพูดทำให้สังคมตื่นตระหนก ผมห่วงความรู้สึกพ่อแม่พี่น้องทหารคุณผู้ชมรู้ไหมว่าแค่ทุกครั้งเขาโทรศัพท์หาลูกเขาไม่ติดอะ่ะเขาร้องไห้หลายจังหวัดแล้วคำหมอดูพวกเนี้ยเชื่อไหมว่ามาทำให้พ่อแม่เขาเนี่ยทุกขร้อนใจมากคือบางทีเขาไม่ได้อยากรู้นะแต่เดี๋ยวนี้ถ่ายติ๊กต็อกมันก็เจอท่าน,นึกออกใช่ไหมเปิดแอปฟ้าอยู่เอาดีขึ้นมาอีกแล้วแล้วจะไม่ให้พ่อแม่เขาเนี่ยไม่เสพข่าวได้ยังไงเขาก็ต้องเห็นแล้วท่านลองนึกดูทหาร สมมุติทาหารก็เขาก็ต้องเข้มแข็งเลยะแต่บางทีเขาต้องการขวัญกำลังใจเอามาเปิดอ่านเอ้าอะไรวะเนี่ยมันมาพูดแบบนี้เอาเราจะมีปัญหาเหรอท้องดการแล้วมั้งใช่ไหมท่านอาจจะไม่เห็นด้วยกับผมอันนี้ผมไม่ว่ากันนา,นานาจิตตังแต่สำหรับผมภาวะแบบนี้พูดทุกคำต้องรับผิดชอบเห็นไหมเดี๋ยวรอดู มีคนรู้สึกจะอาสาออกมาจากการแล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวรอติดตามในข่าวอ๋อเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนเนาะลืมสวัสดี16 0 0 0กพกว่าคนขอบคุณนะครับเดี๋ยวรอติดตามในรายการข่าวนะน้องไอซ์กับน,น้องบีชมพูนุชหลักฐานทั้งหมดรวมทั้งเรื่องราวที่จะนำเสนอในรายการนะครับเอาเท่านี้เนาะเดี๋ยวถ้าคืนนี้ไม่หลับเดี๋ยวตีสามเรามาคุยกันเนาะโหเนี่ยพอจะไปแล้วคนดูก็ขึ้นเห็นปหมเดี๋ยวผมอยากให้ไปติดตามในรายการด้วยนะครับ มีอะไรถามมาได้นะมีอะไรถามมาก่อนนะก่อนจะลงเออนี่ล่าสุดลืมลืมเล่าคือม,มันมีช่วงที่นําเสนอ,อรายการเนี่ยแล้วไปคุยกับน,นักวิชาการหลายท่านคือเรื่องที่ว่าทําไมหุ้นเซนเคึอเขิมขนาดนี้เอ้พูดชื่อเขาไม่ได้มั้งหุ้นเซนหุ้นเซนหุ้นเซนทําไมขึ้เขิมขนาดนี้เดี๋ยวคืนนี้ถ้าไม่หลับเราเจอกันเนาะสําหรับผู้สูงอายุของผมคืนนี้ตีสามโอเคปะ่ะ พวกนี้ไม่ใช่วันหยุดนะพี่ว่าทำงานเมื่อคืนตีสามสัญญาณเน็ตไม่ดีคุณผู้ชมฮะกดมาไลฟ์ประมาณห้านาทีมันมันกระตุกผมเลยต้องปิดไปเลยโอ้ oh, หลับแล้ว ท่านี้นะหมื่นเจ็ดเดี๋ยวดูในรายการข่าวช่องแปดด้วยนะฝากข่าวช่องแปดน้องไอซ์กับน้องบีชมพูนุษและทีมงานซึ่งน้องนักข่าวที่อยู่แต่ละจังหวัดเดี๋ยวจะมีเรื่องของการเจอโดนล่าสุดแต่ละพื้นที่กับรายงานสดเข้ามาฝากน้องๆด้วยเพราะว่าเอาจริงเนี่ยน้องๆที่ไปทําข่าวเนี่ยเออลืมเล่าเรื่องอีกากับเรื่องกลิ่นสุดแล้วมันคือมันก็ได้จริงๆแหละแล้วนับวันยิ่งยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆคือผู้จริงทหารเราเนี่ยยังได้รับการดูแลอย่างดีผิดกับของเขาเลยคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวคืนนี้เข้ามาเจอกันเนาะขอบคุณนะครับเอาเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวรายการข่าวช่อง8เข้าแล้วกดหมายเลข27น้องไอซ์กับน้องบีชมพูนุชขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ